ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในเดือนกันยายนนี้1ใน3ราศีที่มีโอกาสมีเงินทองเพิ่มขึ้นทวีคูณได้แก่ราศีกรกฎซึ่งจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้จะมีวาสนาที่ดีมีโชคลาภที่ดีจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีสถานะทางการเงินที่ดีหมุนเวียนคล่องตัวสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้อย่างรอบด้านส่งผลให้ได้รับผลประโยชน์ผลลัพธ์ผลตอบแทนหลากหลายช่องทางจะมีโอกาสได้สิ่งของมีค่ามีราคาสิ่งของหรูหราราคาแพงจากหัวหน้าผู้บังคับบัญชารวมทั้งจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนโดยรอบตัวรอบกายทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างสุขกายสบายใจเดินทางท่องเที่ยวได้ตามที่พึงพอใจและถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขวางกั้นมาขัดขวางมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำอีกทั้งถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีเงินทองเพิ่มขึ้นทวีคูณสำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นนะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองจากหัวหน้าผู้บังคับบัญชาสำหรับใครนะครับที่ไม่มีหัวหน้าผู้บังคับบัญชาก็ให้ถือเอาผู้ที่มีอำนาจมีบารมีที่เหนือกว่าตนที่ตนเคารพนับถือเชื่อฟังรับฟังคำสอนคำเตือนต่างๆสำหรับคนที่มีหัวหน้าผู้บังคับบัญชาถ้าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับมีความสัมพันธ์อันดีไม่มีปัญหาไม่มีความคับข้องใจกินแหนงแคงใจ กับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาของตนก็แนะนำนะครับให้หาโอกาสไปพูดไปคุยไปสานความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจสร้างความรู้สึกที่ดีความรู้สึกดีๆต่อกันให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแสดงความมีน้ำใจต่อกันซื้อของขวัญของฝากให้กันบ้างก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาได้แต่สำหรับใครนะครับถ้าที่ผ่านมามีปัญหามีความไม่พอใจไม่เข้าใจรู้สึกไม่ดีต่อกันกับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาของตนก็แนะนำนะครับให้อดทนอดกลั้นให้มากอยู่เงียบๆอย่างสงบเสงี่ยมอย่าไปต่อปากต่อคำพูดให้น้อยทำให้มากขอให้ยึดเหตุยึดผลยึดหลักการหลักเกณฑ์เป็นหลักเป็นสำคัญนะครับอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกในการจัดการสิ่งต่างๆโดยเฉพาะนะครับกับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาถ้าทำได้ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาได้เช่นกันและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการและผู้พิการทางสายตาที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนา การนั่งสมาธิเจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษและคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตรหรือหลับตา พระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกัน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน